สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะไอวี่ก็จะมาทำภารกิจนะคะแยกแยกนี่ข้างหลัง บอนกระดาษด่างขาวนะคะทุกคน ก็ เมื่อก่อนเคยเป็นไม้กระแสนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีกระแสไม่ได้มีอะไรเนาะแต่ว่าเราเลี้ยงไม้ด้วยใจรักเนาะเราก็ต้องดูแลเขาแล้วก็แยกเขานะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวไปแยกไม้กับไอวี่นะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้เรามาแยกบอนกระดาษด่างกันนะคะ ดูสิคะนี่ ด่างสวยๆเทพๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเนอะ บอนก็แตกกอแตกอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน เนี่ย เห็นไหม อันนี้ถอดออกจากกระถางปูนแล้วนะ รากเต็มเลย เดี๋ยวต้องทำการ รื้อรื้อรื้อ แต่ว่าจะแยกหน่อนะไม่ได้รื้อไข่ แยกหน่อเฉยๆนี่
ดู
ไม้หน่อมันจะแข็งแรงกว่า ไม้ไข่ หาก่อนหา
ตัดตัดยอดได้ทางนี้แหละ
นี่ดูต้นนี้ยังไม่ถึงปีนะเนี่ยเนาะ
อืม
ทำตั้งแม่
เออประมาณห้าหกเดือน
อืม
เราจะตัดยอดยกยอดได้ไหมเนี่ย เราทำไว้ได้ไหมต่อหน่อไว้ได้ไหม ตัดแค่นี้เลยค่ะแล้วตัดหน่อออก
โอ้มันมีไข่
อืม
เอาแค่
โอเคหน่อเนาะ
แยกหน่อ แยกหน่อนี้เดี๋ยวเราแยกหน่อนี้ออกมานะคะนี่หน่อนี้ หน่อนี้นะ มีสักสามหน่อในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อน ดูที่จุดมันเราอยู่ไหน
อะไรดิน <laughs> ไม่ใช่ไข่นะดิน
ดิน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 
หิน แซะแซะแซะ ต้นนี้สวยมาก
ต้องเอาปูนมาลูก ปูนมาทา เอาไว้ทั้งหมดเลยดีกว่าไม่เผื่อมีตาแถวนี้
อืม
เดี๋ยวปูนมาทา ฝังไปอย่างนี้เลย
ฝังไปงั้นเลย
อืมจะเกิดหมดลูก
ดู
อืม
ดูรากมัน
เดี๋ยวทาไอ้นี่ทา เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราทาปูน เดี๋ยวนี้ปูนมันหายเลย <laughs> ตรงนี้ สงสัยจะติดเดียวกันก็แล้วเนี่ย
อืม
แยกกันเลย นี่ขาว โอ้ย เนื้อ ลึกจังเลยเนี่ย โอ้ดีมาก
หน่อใหญ่ขาวอวบ เอา
อันนี้กี่แป๊บลูกอะไรเนี่ย
เอาแค่สามหน่อพอ
เออมีจะปลูกแล้วไข่เคยมันเหลือมันอยู่ในเนี่ยลูก
อันนี้เก็บไว้ อันนี้กลับไปปลูกเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวทาปูนขาวเนี่ย เอ้ย ปูนแดงเลยนะ มาทาไปเลย
ขาดที่ตัวขาวๆที่เนื้อมันอ่ะ ดำๆนี่เป็นไร อาหมดเลย ใหญ่ได้เท่านี้ที่ใส่ปูน <laughs> เนี่ย ดูดูความสวยของหน่อนี้
อ่ะจับไว้
ดูความสวยของหน่อนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตตัวนี้ให้ดูที่ตัดเยอะๆอย่างเงี้ยดูมันจะเป็นไงแข็งแรงไหม
อืม ทานะไม่
แค่แค่ท้าไม่ใช่โบก
ไม่ได้โบกนะ ทา ทา ทา
ไม่ใช่โบกปูน
ทา ทา ทาไป ทาไปจ้า
เดี๋ยวไปแห้งก็
แล้วเดี๋ยวก็ปลูก มีไข่ติดมาด้วย นี่ ไข่
ทำดูทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดูใช่ใช่ใช่
ไข่หนึ่ง นี่ไข่ ไข่หนึ่ง ไข่อ่อน ไข่อ่อน ฝังไปเลย เดี๋ยวมันก็โต
เดี๋ยวให้ถึงไข่ของมัน อ่ะปล่อยปล่อย
โอเค